สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักเป็นลายตาตาอีกตัวหนึ่งค่ะ แต่ว่าของนางแบบเนี่ยเขาใช้ไหมเส้นใหญ่นะคะ ใช้ไหมเส้นใหญ่ถัก ก็สวยดีนะบุภาว่า บุภาก็เลยใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบมาถักดูบ้างค่ะ ก็ก็สวยนะคะ ก็สวย อันนี้เป็นแบบลายตาตาลายง่ายๆนะ แต่ของนางแบบเขาทำเป็นแขนยาว แล้วก็ดึงแขนขึ้นค่ะ ดึงแขนร่นขึ้น เดี๋ยวมาดูตัวที่แขนยาวอีกแบบหนึ่ง อันนี้ อันนี้เขาทำเป็นแขนยาวนะคะ แขนยาว แล้วก็ตรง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 ปลายแขนนะคะ ก็ระบาย นี่นะ ตรงปลายแขนระบายตรงชาย แล้วก็แหวกข้างค่ะ อันนี้แหวกข้างนะ แขนยาว ก็เดี๋ยวมาดูของเขานี่ทำทำต่อต่อแขนอย่างนี้นะคะ แต่ว่าของบุภาเนี่ยทำทำจากไหล่ลงมาค่ะ ถักจากคอ อันนี้เขาถักจากชายขึ้นไปค่ะ ถักจากชายขึ้นไปเป็นชิ้นนะ แล้วก็ไปร่นตรงคอเป็นคอกลมค่ะ เป็นคอกลม แต่ว่าของบุภาเนี่ยถักจากคอลงมาค่ะ ด้วยลายเดียวกันนะคะ ลายเดียวกัน อันนี้คือแบบเสื้อนะ แบบเสื้อเป็นตาตา แต่บุภาถักออกมาแล้วบุภาว่าสวยค่ะสวย เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักดอกกันค่ะ วิธีถักลายกันนะ ทีนี้ตัวนี้บุภาใช้ไหม ใช้ไหมเบอร์ยี่สิบของวีนัสค่ะ ไหมยี่สิบของวีนัสนะคะ ทีนี้สีเทาอันนี้มันสีเทาเข้มนะ แต่ทีนี้สีสีมันโทรศัพท์ค่ะ มันปรับอัตโนมัติ <laughs> สีมันไม่สีมันไม่เทา นะคะ สีสีอันนี้อันนี้ใกล้เคียงหน่อยใกล้เคียงหน่อยนะคะ อันนี้สีนี้นะ จะเป็นเบอร์ยี่สิบนะคะ เบอร์ยี่สิบ ส่วนเข็มถักบุภาใช้ ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตร ค่ะ ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตร เดี๋ยวเรามาดูตัวตัวเสื้อที่บุภาถักไว้ก่อนนะ อันนี้อันนี้ตรงคอตรงคออะไรนี่บุภาทำทำไว้แล้วค่ะ นี่นะคะ แต่ตัวเนี้ยบุภาทำคอ คือแบ่งคอทำจากคอลงมานะคะทำจากคอลงมานะ แต่ว่าบุภาแบ่งแบ่งตรงช่วงช่วงไหล่นะคะ ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางตัวเนี่ย มันแคบไปหน่อย คือบุภาเอาเท่ากันหมดเลย ก็คือสี่ด้านสี่ด้านนะคะ พอดีพอดีตัวนี้เข้าตัวเรียบร้อยแล้ว ทำแขนเรียบร้อยแล้ว ให้ดูสี่ด้าน อันนี้สี่ด้านเท่ากันเลยค่ะ จัดมุมเนาะ ตรงคอเนี่ยค่ะ สี่ด้านเท่ากัน พอเท่ากันลำตัวมันจะแคบค่ะ มันจะแคบ ของบุภาได้บุภาใส่เสื้อผ้า เอ็กซ์ แอล นะคะ ถ้าเป็นธรรมดา เอ็กซ์ แอล ถ้าเป็นเสื้อผู้หญิงก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามคู่สิบสามหลักค่ะสิบสามหลักที่มาแบ่งนะ ที่มาแบ่งเนี่ยค่ะสิบสามหลัก มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากันหมดเลยแต่ก็ใส่ได้นะคะใส่ได้อันนี้ใส่ได้บุผัดใส่แล้ว ใส่ลองดูแล้วถ้าแบ่งคอลักษณะคอคอจะไม่กว้างมากนะคะก็จะได้คอแบบนี้ คอแบบนี้อันนี้ทำแขนนะ ทำแขนแบ่งแขนลงมา เนี่ยค่ะ เวลาทำแบ่งแขนนะคะบุผาก็จะเพิ่ม พอรอบแรกเนี่ยเราถักเราถัก รอบแรกให้ได้ให้ได้ก่อนนะคะเพื่อที่จะนับ เพื่อที่จะนับหลักเนี่ยค่ะให้มันลงคู่เนาะให้มันลงคู่ว่าเราจะเอา สมมติว่าเราจะเอาระหว่างแขนเท่าไหร่แต่แต่บุผาถักโซ่ วัดจากไหล่ซ้ายไปไหล่ขวาก่อนนะคะไหล่ซ้ายไปไหล่ขวาแล้วก็ทบกันโซ่นะทบกัน แต่ตัวนี้บุผาทำ ทำโซ่แคบเข้ามาหน่อย <laughs> ดึงโซ่ออกมันก็เลยกลายเป็นขนาดที่จริงตรงตรงด้านหน้ามันจะต้องได้เยอะกว่านะด้านหน้าด้านหลังเนี่ยค่ะเราก็มาเพิ่ม เพิ่มหลักนี้นะคะเพิ่มหลักทุกรอบไปทุกรอบไปมันก็จะแตกแขนออกมาค่ะมันก็จะแตกแขนออกมานะเนี่ยค่ะ แตกแขนออกมาให้เห็นว่าวิธีเพิ่มเพิ่มยังไงเนาะ เดี๋ยวส่วนส่วนลายเนี่ยเดี๋ยวบุภาจะมา จะมาสอนถัก ถักลายมันไม่ยากค่ะลายมันง่าย เนี่ยค่ะ ปกติด้าน ตรงนี้ค่ะตรงหัวไหล่อ่ะมันจะต้องแคบกว่านะตรงหัวไหล่มันจะต้องมันจะต้องแคบกว่า ตรงกลางเนี่ยค่ะตรงกลางเราต้องเอาเยอะหน่อยตรงเนี้ยด้านหน้าด้านหลังเนี่ยค่ะต้องเอาเยอะหน่อยเยอะกว่าตรงหัวไหล่ แต่อันนี้บุผาแบ่งมันเท่ากันก็โอเค ก็ได้อยู่ พอพอตรงนี้เรามาใช่ไหมคะถ้าเราถ้าเราไม่เพิ่มข้างไม่เพิ่มข้างนะคะลำตัวจะแคบ เสื้อของบุผานะคะ จะเพิ่มข้างนะ เนี่ยค่ะ พอวงแขนเราได้ที่แล้วใช่ไหมคะเราได้วงแขนขนาดของวงแขนเนี่ยเราได้ตามต้องการแล้วเนาะเราได้แล้ว พอเราได้วงแขนแล้วค่ะ เราก็มาเพิ่มอันนี้แขนจะจะ ถามว่าทำไมมันดูกว้าง เพราะว่าไหล่มันเข้ามาลึกค่ะไหล่มันเข้ามาลึก บุผาต้องทำแขนกว้างค่ะ เนี่ยค่ะไหล่มันเข้ามาลึกไม่ใช่ไหล่ตกนะ ทีนี้บุผาก็มาเพิ่มโซ่ เพิ่มโซ่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะตรงท้องแขน เพิ่มโซ่ยี่สิบโซ่นะคะยี่สิบโซ่ก็จะได้สี่ช่วงลายสี่ช่วงลายนะ เพิ่มตรงท้องแขนถ้าไม่งั้นลำตัวเราจะใส่ไม่ได้ค่ะวิธีถักเสื้อนะเนี่ยค่ะ บุผาจะเพิ่มอย่างนี้นะ อันนี้คือวิธีเข้าแขนตรงนี้เราชน ชนรอบแขนแล้วใช่ไหมคะเราก็มาเพิ่ม แต่ถ้าเราไม่เอาแขนกว้างขนาดนี้สมมุติว่าเราอยู่ประมาณนี้เราก็เพิ่ม เพิ่มโซ่เยอะหน่อยเพิ่มโซ่เยอะหน่อยให้ท้องแขนมันใส่ได้นะคะ ต้องไปลองสวมก่อนนะ พอต่อโซ่มาไปลองสวมก่อนว่าเราใส่ได้ไหมอันนี้ของบุภาใส่ได้สบายๆก็เลย ถักต่อลงมาเนี่ยค่ะถักต่อลงมานะ พอถักต่อลงมาถักแขนก็เสร็จแล้วคอเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ปลายแขน ปลายแขนไปคอก็จะทำอย่างนี้แหละค่ะเนี่ยตัวเนี้ยอันนี้บุผาเก็บ เก็บไป สี่รอบเนาะ ถักรอบแรกคอมันบานมันมันป้านออกไปค่ะมันป้าน ก็เลยใช้ใช้ปักลงตัว X สามครั้งแล้วก็เว้นหนึ่งเว้นหนึ่ง เว้นหนึ่งโซ่นะคะตอนแรกก็ถักเป็นตัว X ไปสองรอบก่อนแต่คอมันป้านป้านมันไม่สวย ก็เอามาเป็น สาม ปักตัว X สามครั้งแล้วก็เว้นหนึ่งแล้วก็ปัก เว้นไปอย่างเงี้ยค่ะจนรอบคอมันก็จะยุบเข้ามาพอยุบเข้ามารอบสุดท้ายเราก็ปักตัว X ทุกช่องไปมันก็จะเก็บออกมาเป็นโค้งอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้โค้งสวยอย่างนี้นะอันนี้เนี่ยอันนี้ตรงคอนะแนะนำท่านผู้ชมแล้วเนาะ ส่วนตรงแขน ถามว่าถ้าถักจากตัวคอลงแขนอย่างเงี้ยค่ะมันจะใส่พอดีค่ะเสื้อ แต่แต่ติตรงเนี้ย ตรงคอด้านหน้าเนี่ยมันแคบไปหน่อยมันแคบไปหน่อยค่ะ ก็ถึงต้องมาเพิ่มวงแขนนะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้ก็ถักไปได้ พอภาพรวมเสื้อตัวเนี้ย สวยแน่นอนค่ะบุภา การันตีได้เลยเสื้อตัวนี้สวยแน่นอนอันนี้รีดแล้วนะคะ รีดแล้วนะพอรีดออกมาเห็นลายถูกใจเลยค่ะถูกใจเลย เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวบุภาจะทำลายตัวอย่างให้ดูเนาะเนี่ยค่ะอันนี้ไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบนะเบอร์ยี่สิบมันจะใหญ่กว่าเบอร์สิบหกค่ะ ถักออกมาแล้วสวยสวย ถือว่าสวยสวยเลยแหละ เนี่ยค่ะ พอไปต่อแขนเดี๋ยวพอบุภาใส่ ถักเสร็จแล้วใส่เสร็จแล้วจะมาให้ท่านผู้ชมดูค่ะ อันนี้เดี๋ยวบุภาจะทำเป็นตัวอย่างลายนะตัวอย่างลาย จะใช้ไหมพรมถักเป็นตัวอย่างลายท่านผู้ชมดูนะคะจะได้เห็นง่ายๆเนาะ ก่อนอื่นเราถักโซ่เวลาเราถักเสื้อนะคะถักเสื้อถ้าถักจากจากคอลงไปนะคะ บุภาจะถักโซ่นะ ถักโซ่ ทบ ทบนะคะจากไหล่ซ้ายไปไหล่ขวาจากไหล่ซ้ายไปไหล่ขวานะคะ ทบกัน ความกว้างมันนะคะตรงคอค่ะ แล้วเราก็ถักลายหลังจากที่เราทำโซ่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ถักลายก่อน ถักลาย ให้ให้มันขึ้นมาก่อน พอมัน นับดอกมันให้ลงคู่ตรงลายมันนะคะให้ลงคู่ว่ามันจะประมาณกี่ดอกนะคะ แล้วเรา เก็บคอทีหลังค่ะเก็บคอทีหลังนะมันมีวิธีเก็บคออยู่ค่ะถ้าทำแบบนี้เสื้อจะใส่ได้แล้วจะใส่สวยนะคะ อันนี้พอเราถักลาย ถักลายแล้วนะคะถักลายเริ่มแรกนะเราถักโซ่นะวิธีเริ่มนะคะ โทรศัพท์จะมีปัญหา พอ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 เราได้ได้ได้โซ่อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ โซ่ทบกันไปรอบรอบรอบคอแล้วนะความกว้างนะความกว้างแล้วเราก็มาเริ่มยังไม่เอาโซ่ชนกันนะคะของบุภาจะไม่ให้เอาโซ่ชนกันนะเวลาถัก พอมาตรงนี้ค่ะเราขึ้นอย่างนี้ เราถัก ตัวนี้ก่อน นี่นะคะ ตัว x สอง ตัว x สองครั้งนี่นะคะตัว x สองครั้ง แล้วก็สองโซ่ค่ะสองโซ่ สองโซ่ก็คือเว้นสองโซ่เหมือนกัน มาปักลงโซ่ที่สามนะคะ ตัว x นะโซ่ที่สามนะ โซ่ที่สามเนี่ยค่ะ สองครั้ง รอบนี้นะอย่างนี้นะคะ แล้วก็สองโซ่ค่ะ ปักไปเรื่อยๆค่ะปักไปเรื่อยๆเว้นสองโซ่นะคะมาปักโซ่ที่สามนะ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่นะคะ สองโซ่เว้นสองนะเว้นสองปักโซ่ที่สามค่ะโซ่ที่สาม ตัว x นะอันนี้บุภาเรียกตัว x ภาษาโครเชต์ไม่ได้ไปดู <laughs> ว่าใช้ ว่าเขาพูดว่าอะไรสองโซ่นะคะหนึ่งสองโซ่ที่สามนะ นี่นะคะเราทำไปเรื่อยๆนะ ลายนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะลายนี้ง่ายมากเลย ทีนี้ท่านผู้ชมน้องๆมาใหม่เออก็เอาไปเอาไหมพรมมาถักก็ยิ่งเสร็จไวค่ะตัวนี้นะ เดี๋ยวบุภาจะหาไหม ไหมเส้นใหญ่มาถักอยู่ค่ะลายนี้ ถูกใจอยู่ แต่ว่าจะใช้สีอื่น จะถักตัวให้ใหญ่หน่อยอืม นี่นะคะ เนี่ยค่ะพอพอเราถัก เราพอเรานับนับนับหลักนะคะลงคู่นะสองสี่หก สมมติหกนะหกแปดอย่างเงี้ยค่ะให้มันลงคู่นะ พอได้ลงคู่เสร็จเราก็มาชนกันแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะมาชน ชนเป็นวงกลมนี้นะคะตัวเสื้อนะ ส่วนตัวตรงนี้มัน เราก็ นับดอกเพราะเรานับนับโซ่ไว้แล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะก็มาผูกแบบเนี้ยผูกกันแบบเนี้ยตรงตรงชายตรงนี้นะถ้ามันยาวก็ตัดออก แล้วก็ผูกแบบนี้นะคะแล้วก็ถัก รอบต่อไป อันนี้ตัวอย่างนะรอบต่อไปนะ ของบุภาทำเสื้อบุภาใช้วิธีนี้ทั้งหมดค่ะวิธีนี้ทั้งหมดนะ มันจะได้เสื้อพอดีไม่ต้องเสียเวลามานั่งนับโซ่ค่ะบางทีนั่งนับโซ่ลืมว่ามันเท่าไหร่ กะไม่ถูกค่ะเอาลายเป็นหลักนะ นี่นะคะ พอตรงนี้เสร็จรอบต่อไป รอบต่อไปนะคะ ขึ้นหลัก อันอันนี้บุภาขึ้นให้ดูใช้สามโซ่สามโซ่เทียบเท่ากับพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะอันนี้พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเท่ากับสองหลัก ตรงนี้สองหลักนะคะ นะคะ แล้วก็สองโซ่สองโซ่ แล้วก็ปักหลักบนนี้ บนที่เราทำตัว X ไว้นะคะ ตัว X ไว้เนี่ยนะ นี่นะคะสองหลักสองหลักคู่ เนี่ยนะคะ สองหลักคู่ตามของนางแบบเนี่ยค่ะเขาใช้ไหมน่าจะประมาณไหมพรมนี่แหละประมาณไหมพรมเนี่ยนะ มันจะตาใหญ่ๆสังเกตมันจะตาใหญ่ๆแต่ว่าถ้าถ้าใช้ไหมซัมเมอร์ ตาเล็กเหมือนของที่บุภาถักอยู่เนี่ยค่ะก็สวยนะเพราะมันอันนี้บ้านเราเนาะ บ้านเราบ้านเราคือมันเมืองร้อนอะเนาะ ใช้ไหมซัมเมอร์มันก็จะไม่ร้อนค่ะ ใส่ได้ตลอด เนี่ยค่ะเราก็ถักไปสองโซ่สองหลัก ปักบนอย่างนี้นะคะ ลายไม่ยากแต่ภาพรวมออกมาสวยมาก เสื้อตัวนี้นะ ถ้าจะให้รูดแขนขึ้นตรงแขนได้นะคะก็คือเราต้องจ้ำปลายแขนนะ ถ้าเป็นแขนยาวต้องจ้ำปลายแขนค่ะ ตรง ตรงปลายแขนก็อย่าให้กว้างมากตรงจ้ำปลายแขนนะคะอย่ากว้างมากให้มันรูดตรงประมาณว่าใต้ข้อศอกเราได้อะ มันก็จะเป็นกองกองอยู่เวลาเรารูดค่ะเวลาเราเวลาเราใส่นะ ใส่แล้วรูดแขนขึ้นมันก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง ใส่กับกางเกงกางเกงอะไรเนี่ยค่ะ ลายนี้ไม่มีอะไรนะลายนี้ง่าย แต่ลายง่ายถักภาพรวมออกมาสวยค่ะสวย นะคะ รอบนี้นะพอมาอีกรอบหนึ่งพอมาอีกรอบหนึ่งเราก็ทำตัว X นี่ค่ะทำตัว X บนหลักนี้นะคะ ทำตัว X บนหลัก แล้วก็สองโซ่ สองโซ่ นะคะทำตัว X นี่นะ ตัวที่ปักลงดึงขึ้นเนี่ยค่ะบุภาเรียกตัว X นี่นะสองโซ่ ลายนี้เป็นเสื้อคลุมเป็นเป็นผ้าคลุมไหล่ก็สวยนะ ลายนี้บอกได้เลยสวยแน่นอน มันเป็นลายง่ายๆเรียบร้อยแต่มองภาพรวมแล้วสวยค่ะ ของบุภาน่าจะ ทำคิดว่าจะทำเป็นแขนยาวนะคะทำเป็นแขนยาว แต่ว่า ชายไม่น่าจะเอายาวหรอกเพราะว่าใส่กับกระโปรงบุภาส่วนใหญ่จะถักใส่กับกระโปรงค่ะ พอดีซื้อชุดเดทจากเอ่อ เฟซบุ๊ก free size มันเป็นผ้ายืดนะคะเขาขายตัวหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทตัวหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเนาะถูก บุภาก็ซื้อสีสีมาใส่ มาใส่กับเสื้อถักเนี่ยค่ะ มีน้องเขาเอาไปเป็นแบบอยู่ เพจชื่อ ชุดเดทใส่ทำงานจากโรงงานค่ะ เพจเขานะ ชุดเดท นะคะ เราก็ถัก ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ จะได้เห็น อันนี้รู้วิธีแล้วนะ ลายนี้ รู้วิธีแล้ว คือถักออกมาแล้วแบบ โอ้ ถูกใจ ถูกใจเลย เป็นลายง่ายๆนะ ใครจะทำเป็นเสื้อคลุมตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ เสื้อคลุมเสื้อกันหนาวตัวใหญ่ๆเนี่ยนะ ถักแป๊บเดียวได้ ถักแป๊บเดียวเสร็จเนี่ยค่ะ ใช้ไหมพรมก็ได้ แป๊บเดียวเสร็จ ตัวใหญ่ๆได้ แต่บ้านเรามันไม่หนาวอะ ร้อน <laughs> แต่บุภาก็จะ ถักบางที ตอนนี้ถัก ถักสีละลายอยู่ ยังไม่ได้ถักซ้ำ ที่จริงอะอยากได้หลายสีหลายลายอยู่แต่ว่า มันมีลายใหม่ๆเข้ามาเนาะ ถักไม่ทัน ไม่ได้ว่างถักทั้งเจ็ดวันค่ะ บุภาทำงาน จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ก็จะมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ บางทีเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีไปหาหมอหรือบางทีประชุมเสาร์อาทิตย์เงี้ยค่ะ มันก็จะ เวลามันน้อย ก็จะถัก เสื้อ ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นะคะ ลายประมาณนี้ อันนี้รู้วิธีถักแล้วนะ รู้วิธีถักแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้รีดไหมพรมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้ารีดมันก็จะสวยนะ ถ้ารีดก็จะสวย อันนี้ตัวอย่างถักถักได้แล้วนะ เนี่ยอยากอวดเลยค่ะเนี่ย สีนี้สวยมากเลยอะ สีเทา สีเทาเข้มนะคะ คือไหม ไหม ถ้าใครหาไม่เจอ อันนี้เป็นไหมของวีนัสเนาะ มีขายที่ ตั้งหัวเสงนะ ตอนแรกเขาไม่ตั้งโชว์นะ ตั้งหัวเสงอะของวีนัสนะ ต้องถามเขาว่ามี มีวีนัสขายไหม มีเขาใส่ในตู้ แต่เขาขายม้วนหกสิบห้าบาทค่ะ แต่ร้านที่บุภาซื้อประจำเนี่ยเขาขายห้าสิบห้าบาท แพงกว่ากันสิบบาท แต่อันนี้มันบนห้างเนาะ แต่ร้านที่บุภาซื้อประจำเขาไม่มีสีนะ แต่ที่ตั้งหัวเสงอะสีเขาสวย บุภาซื้อมาวันนั้นซื้อมา ประมาณเกือบสามสิบม้วนอะ เนี่ยค่ะ สวยดี เวลาแยก แยกแขนนะคะ ท่านผู้ชมทำแบบนี้ก็ได้เนาะ เวลาแยกแขน ถ้าเกิดว่าไปถักลายอื่นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เพิ่มตรงเนี้ย แยก แยกไปนะคะ อันนี้บุภาใส่ไซส์ใหญ่ก็เลยทำลงมาหลายรอบหน่อย ก็ตกที่ ก่อนอื่นเราก็ถักตัวหลัก ตัวรอบแรกเนี่ย ถักลายรอบแรกมันก่อน เพื่อหาดูว่ามันจะได้กี่ดอก รอบคอเรา รอบคอเราอะค่ะ แต่รอบคอต้องกว้างหน่อยนะ เราก็มาเก็บตัว X เอาเนี่ยค่ะ เนี่ย เปิดวงแขน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง รอบ บุภาลงไป สิบสอง รอบ แต่ว่าถ้าทำด้านหน้ากว้างกว่านี้ก็ไม่ต้องลงลึกขนาดนี้นะคะ อันนี้ด้วย ด้วยทำเป็นสี่เหลี่ยมนะ คอเนี่ยแบ่งสี่เหลี่ยมเท่ากันหมด จริงๆมันไม่ควรแบ่งเท่ากันหมด <laughs> ที่ถูก แต่อันนี้พลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ทำลองผิดลองถูกก็มาเสริมตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ แนะนำท่านผู้ชมถักเลยลายเนี่ย สวยจริงๆ ถูกใจ ถูกใจเลยอะ ท่านผู้ชมจะเอาแบบนี้ก็ได้เนี่ยค่ะ แบบของนางแบบเนี่ย แบบของนางแบบนี้ก็ได้ ส่วนใหญ่ของฝรั่งตรงแขนเนี่ยเขาจะถักเป็นผืนนะคะ ถักเป็นผืนเย็บแล้วก็มาต่อนะ แขนมันจะพอดี แต่ของบุภาไม่ไม่ถักเป็นผืนค่ะ บุภาถักลงเลย แต่บุภาจะเก็บตรงท้องแขนให้มันเล็กลง ท้องแขนน่ะ ประมาณก็คือแขน ถ้าเราเอาเอารอบไม่เยอะแขนมันจะไม่ใหญ่ค่ะ จะพอดีอยู่เนาะอืม แต่นางแบบเขาเขาตัวเล็ก เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมจะเอาแบบนี้ หรือแบบนี้ อันนี้ไม่เห็นคอ แต่อันนี้คิดว่าเป็นคอปาด คอปาดจะสวยนะคะ แต่แขนเนี่ยเขาจะลงมาลงมาลึกอยู่นะ แต่ว่าเขาเขาดึงขึ้น เขาดึงขึ้นเนี่ยค่ะ เป็นหลวมๆนะ สไตล์ผู้ใหญ่เนี่ยทำเป็นแบบประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ตอนนี้นะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า แขนถักออกมา เป็นคุมคุมชุดเดทชุดอะไรของเราเนี่ย สวยค่ะ สวย เนี่ย สีชมพูอ่อนๆนะ ใส่ข้างในสีชมพู สวยเลยแหละ ทีนี้บุภาเห็นแล้วก็ก็ถูกใจค่ะ เดี๋ยวต้องไปหาไหมเส้นใหญ่หน่อย ถักได้ไว ถ้าเส้นใหญ่วันเดียวมันก็เสร็จนะ <laughs> มันถักง่ายค่ะ ลายเนี้ยมันถักง่าย เนี่ยค่ะ ลองลองท่านผู้ชมลองทำกันดูเนาะ หลากหลายลายค่ะ เนี่ยตาสี่เหลี่ยมเนี่ยหาวิธีอยู่ตั้งนาน หาแบบถักไอ้ตัวเนี้ยค่ะ พอเจอโอ้มันง่ายมากเลย เออเนี่ยค่ะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ลองทำกันดูค่ะ หลากหลายลายหลากหลายแบบนะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ